มากันที่หนึ่งข่าวที่น่าสลดใจมากๆนะคะสำหรับนักวอลเลย์บอลชาวเกาหลีนั่นเองคือต้องบอกว่าเรื่องของการบูลลี่บางทีเราคิดว่าบางทีเราสนุกปากไปแล้วก็คิดว่ามันจบ
อืม
แต่กรณีเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาต้องเจอมานานหลายปี
อืม ครับ
คือเรื่องมันเศร้ามากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนิวบอกเลยนะบีบหัวใจสุดๆเลยค่ะ
ยังไงยังไงเออเออ ครับ
ที่เกาหลีใต้ก็มีข่าวน่าสลดใจอีกครั้งนะคะเมื่อมีรายงานถึงการเสียชีวิตของคิมอินฮยอกนักวอลเลย์บอลชาว หนุ่มของสโมสรแทจอนซัมซุงไฟบูแฟงนะคะถูกพบว่าเสียชีวิตในบ้านพักเมื่อช่วงเช้าวานนี้ค่ะขณะมีอายุเพียงแค่ 27 ปีเท่านั้น ทั้งนี้นะคะข่าวระบุว่าคิมอินฮยอกนั้นเป็นผู้เล่นฝั่งซ้ายของสโมสรวอลเลย์บอลชื่อดังมาหลายแห่ง โดยนอกจากมักจะเจอปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนแล้วเจ้าตัวยังมักถูกชาวเน็ตส่งข้อความมาบูลลี่
อืม
ในเรื่องของรูปร่างหน้าตามาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปีตลอดการเป็นนักวอลเลย์บอลอาชีพค่ะ โดยเฉพาะในวันที่ลงแข่งขันเขาก็จะได้รับข้อความเหล่านี้เยอะมากๆโดยเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเจ้าตัวก็เหลืออดเหมือนกันก็ได้โพสต์ถึงเรื่องนี้ไว้นะคะเขาบอกว่าตลอด10
อืม
ปีที่ผ่านมาที่ถูกเข้าใจผิดมาโดยตลอดเดิมผมคิดว่าถ้าไม่สนใจก็คงจบ แต่ตอนนี้ผมเหนื่อยมากเหลือเกินคนที่มาด่าว่าผมไม่มีใครที่รู้จักผมดีพอคุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับผมเลยแต่กลับบูลลี่ว่าผมด้วยถ้อยคำที่รุนแรงเสมอ โปรดหยุดสักทีผมเหนื่อยแล้วผมไม่ได้แต่งหน้าผมไม่เคยใช้เมคอัพผมไม่ได้ชอบผู้ชายด้วยกันผมมีแฟนเป็นผู้หญิงและผมไม่เคยเล่นหนังโป๊มาก่อนเลยในชีวิต
อืม
ย้ำอีกครั้งว่าผมไม่เคยใช้มาสคาร่าหรือว่าแต่งตาให้ดูดีผมใช้แต่โทนเนอร์กับโลชั่นซึ่งถ้าสองอย่างนั้นถือว่าเป็นเครื่องสำอางสำหรับแต่งหน้านั่นถึงจะแปลว่าผมใช้เมคอัพนะครับ ทั้งนี้นะคะอันนี้เป็นเรื่องที่บีบใจจริงๆโพสต์สุดท้ายบนโซเชียลของคิมอินฮยอก เจ้าตัวได้โพสต์วันที่3 กุมภาพันธ์หรือว่า1 วันก่อนที่จะจากไป เป็นคลิปตัวเองจากแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะ
อืม
โดยได้ใช้ฟิลเตอร์แต่งรูปแล้วก็ข้อความเขียนไว้ว่าลาก่อนฝันดีนะต่อด้วยเนื้อเพลง Please หรือว่าได้โปรดเถอะของศิลปิน Lucia ค่ะ คนทำกับเขาอะรู้สึกผิดบ้างไหม
อืม
โน้บางทีคุณคิดว่าตัวอักษรไม่กี่ตัวแต่มันแบบคนรับอะมันรู้สึกนะแล้วก็เก็บไปคิดนะคะเพราะฉะนั้นอะ มันเป็นบทเรียนหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมคิดง่ายๆว่าถ้าเราโดนแบบนี้ทุกวันน่ะเราจะรู้สึกยังไงอะ
อืมอืมแล้วหน้าตาดีด้วยนะที่สำคัญนะ
ใช่ไงคือเขาหล่อเลยนะ
เออ ใช่อะสิ เออ
ไม่เข้าใจเหมือนกันกับคนที่ใจร้ายขนาดนี้นะคะ